ก็ทุกๆคนก็ ปกติคือให้กำลังใจตลอดแต่จริงๆแล้ว เรื่องนี้เรื่องเขา ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอ่ะจิตใจเราเข้มแข็งแข็งแรงดีครับไม่ต้องห่วง
ข่าวนี้มันยังรบกวนจิตใจพี่โน่ไหมคะ ตอนเราทำงานแล้ว
ไม่
ไม่เลย
ไม่ครับ
หลังจากที่ข่าวเราได้กลับไปติดต่อกับทาง
อะไรนะครับ
จากที่ข่าว
ก็มีคุยกันบ้างครับแต่ว่าก็คือ ตอนนี้ก็ ต่างคนก็คงต่างทำงานแหละนะครับผมโมก็ถ่ายละครหนักตัวผมเองก็ถ่ายละครแล้วไหนจะคอนเสิร์ตอีก ก็ ผมอยากจะมุ่งตรงเนี้ยให้มันดีที่สุดเท่าที่ตัวผมจะทำได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเราก็เต็มที่กับทุกๆเรื่องที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ในเรื่องของชีวิตในเรื่องของการงานอะไรเงี้ย ในเมื่อตอนนี้ มันไม่ลงตัวมันยังไม่เข้าใจผมก็ คงทำหน้าที่ที่ผมทำได้ให้มันดีที่สุดเท่าที่ตัวผมจะทำได้
มีได้ไปเจอกันบ้างหรือยัง
พยายามจะปรับความเข้าใจอะไรอย่างนี้เข้าหากันบ้างไหม
อะไรนะครับ
พยายามจะปรับความเข้าใจด้วยกันไหม
ก็ต้องใช้เวลานะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเราทำได้ก็คือทำสิ่งที่เรามีอยู่ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่า ตอนนี้คุณแม่มาอยู่คุณแม่เห็นผมทำงาน ผมเห็นคุณแม่มีความสุขผมเห็นคุณแม่ ยิ้มได้ จากงานที่เราทำ กระแสตอบรับวันนี้คอนเสิร์ต ขายตั๋วไปได้แค่3 ชั่วโมงรอบก็หมดแล้ว ผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ ผมอยากจะโฟกัส นะครับอยากทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนในเรื่องของความรักก็คงต้องใช้เวลาในการปรับในการอะไรก็ ผมไม่อยากไป คือเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องของหัวจิตหัวใจมันเป็นเรื่องของความรู้สึก มันคงมาบังคับหรือว่ามันเราตอบไม่ได้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับดังนั้นผมอยากจะรับผิดชอบ กับความรู้สึกหรือความรักของอีกหลายๆคนที่เขามอบให้เรามาในตอนนี้
พี่โน่ตอนนี้สามารถฟันธงสถานะได้ไหมคะว่ายังใช้คำว่าแฟน
ผมว่า แล้วแต่ดีกว่าครับเพราะว่าไม่ว่า คือในชีวิตจริงหรือใครจะมองอะไรยังไงอ่ะ คือตัวโมเองโมก็คือคนที่ผมรักนะครับผมแต่ เราจะได้คบกันไหมหรือจะเข้าใจกันหรือเปล่าจะได้กลับมาเข้าใจกันไหมอะไรเงี้ย ผมไม่ได้มองถึงตรงนั้นเลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้รัก อะไรก็ตามแต่นะครับผม
พี่โน่บอกว่าเวลายังได้คุยกันนี่คุยถึงเรื่องอะไรบ้าง
ก็มีถามกันบ้างนะครับว่า เป็นยังไงเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีส่งรูปบ้างอย่างเวลาผมไปเล่นคอนเสิร์ตไปอะไรเงี้ยผมเห็น เราได้ทำในสิ่งที่เรารักหรือนี่ก็ส่งให้เขาดูครับหรือว่าเขาทำงานหรือเขา เห็นรูปลูกแมวน่ารักน่ารักเงี้ยเขาก็มีส่งมาหาครับ
เรียกว่ายังให้กำลังใจกันตลอดเลย
คือไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนอ่ะผมคิดว่ามันก็ยัง จะบอกว่าไงดี มันไม่จำเป็นว่าต้องไม่หวังดีต่อกันถ้าให้กำลังใจใครได้มันก็ควรให้ครับ
อย่างล่าสุดเหมือนมีข่าวว่าแบบว่าเรา unfollow แตงโม
ไม่ใช่นะครับ ผมไม่เคยเอาพวกไอจีอะไรอย่างนี้ มาใช้ในเรื่องของการตัดสินอารมณ์หรืออะไรอย่างนี้เลยผมไม่จริงๆถ้าพูดตรงๆนะไม่ได้อยากให้เป็นข่าวไม่ได้อยากให้ใครมารู้หรอกว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรยังไงเรามีปัญหาอะไรยังไงแต่ว่าในเมื่อ
เขาก็แบบ
โลกทุกวันนี้มันรู้ข่าวกันเร็วอ่ะเราก็ต้องมายืนตอบคำถามนะครับทั้งที่บางคำถาม ถามไปต่อไปก็เจ็บไม่รู้จะพูดทำไม
อย่างเขาปิดไอจีเขามีคนบอกเราไหมคะ
ไม่ครับ ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้คุย
เหมือนงานก่อนเขาก็ไม่อยากให้สัมภาษณ์กับอีกอย่างเงี้ย เราไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แล้ว
มันก็ คง ผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวนะถามว่าผมอยากพูดไหม ผมก็ไม่ได้อยากพูดหรอกแต่ ถ้าเรื่องที่เราพูดมันไม่เสียหายใครหรือ มันจะทำให้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันน่ะคือผมใช้ชีวิตแบบนี้จะให้ผมหนีให้ผมหลบผมก็ทำไม่เป็นน่ะ
อย่างไอจีใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาตอนนี้เราแบบได้
ผมไม่ทราบเรื่องเลยครับผมไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาสร้างไอจีใหม่จริงไหมหรือเขา อะไรยังไงผมไม่รู้เลยคือบอกตรงๆนะ เราไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นเลยว่า IG จะเป็นยังไงหรืออะไรยังไงตอนเนี้ยคือ อยากทำงานให้มันดีที่สุดส่วนในเรื่องของความรู้สึกที่ไม่เข้าใจหรือว่าอะไรเงี้ยต้องใช้เวลาในการปรับ
เรียกว่าเกินเยียวยามาถึงตอนนี้แล้ว
ผมว่าให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าครับเพราะว่ามันตอบไม่ได้หรอกมันตอบไม่ได้มัน ผมว่าคำพูดพวกนี้หรือคำถามพวกนี้ บางครั้งถ้าเราพูดไปในช่วงอารมณ์หรือในระยะเวลาอะไรแบบนี้มันสถานการณ์มันก็เปลี่ยนได้มันเป็นความรู้สึกของคนอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันต้องค่อยๆครับ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกแหละไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานะไหนหรืออะไรยังไงความหวังดีความรักมันไม่จำเป็นนะคือ ถ้ามีความหวังดีให้กันก็ไม่เห็นเป็นไร
แปลว่าความรู้สึกของวัน
ครับ
นั้นกับวันนี้คือเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะ
อืม จะพูดว่าไงดี คือ ความรู้สึกของวันนั้นกับวันเนี้ย ถามว่ามัน รูปแบบหรือสถานะมันอาจจะเปลี่ยนได้นะแต่ว่าผมว่าความรู้สึกถ้ารักแล้วมันก็คือรัก ครับผมแต่ว่าเพียงแค่ว่า ปัญหาหลายๆอย่าง มันไม่มีก็ได้มีใครมาเข้าใจเรา ไม่ได้มีใครมารู้ว่า อะไรเป็นอะไรบางทีก็ไม่ได้อยากจะพูดให้หมดหรอกนะครับผมดังนั้น ผมว่าบางครั้งปล่อยให้มัน ให้พวกผม มีเวลาที่ จะศึกษามีเวลาที่จะปรับความรู้สึกกันให้ดีก่อนดีกว่าค่อยมาถาม